สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Lorion นะครับผม ซึ่ง Lorion เนี่ยเป็น mage ตัวหนึ่งที่เก่งมากเลยนะครับผม ตั้งแต่ เข้ามาแรกๆเลยนะครับผมเป็นตัวที่เก่งมาตลอดนะไม่ว่าจะโดนปรับ nerf หรือว่า buff ยังไงก็ตามมันตัวมันก็ยังเก่งอยู่นะครับผม โอ้จังหวะนี้ผมเข้าผิดพุ่มนะ โดนลิกเตอร์ตอดก็เยอะอยู่นะเนี่ยผมแต่อันนี้เขาก็พลาดด้วยนะเนี่ย เขา <laughs> เขาก็พลาดโดนป้อมตีเยอะด้วยนะครับผม เอาจริงอ่ะถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่ได้กดมากับเพื่อนแนะนำให้อัพหนึ่งก่อนนะครับผมในการเคลียร์ creep นะ ถ้าเกิดใครกดมากับเพื่อนเนี่ยกดมากับ support เนี่ยให้อัพสองมาก่อนนะผมสำหรับ Lorion นะครับโอเคนี้เราตอดก็พอนะเราไม่เข้าไม่พุ่งเข้าไปนะ เดี๋ยวเราไปช่วยบนดีกว่า โอ้จังหวะนี้ลิกเตอร์เล่นเยอะมากนะครับผม โอเคเซฟิกนะโอเคเดี๋ยวเราตอดนะผม อ่าเดี๋ยวตอดไปเห็นไหมตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับผมสำหรับ Lorion นะ อ่าจังหวะนี้ mage mage น่าจะตายนะ เรียบร้อยผมหนึ่งศพอ่าแล้วก็ได้ carry เป็นของแถมด้วยนะครับ โอเคก็ถือว่าเปิดเกมมาได้สวยนะโอ้แต่เพื่อนเราตายเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไร อันนี้เรา creep เลยครับผมเพราะว่าเพื่อนเราตายต่อหน้าต่อตานะ โอ้จังหวะนี้น่าจะได้อยู่นะ โอเค skill หนึ่งสองครั้งเรียบร้อยครับผม อู้ถือว่าเปิดต้นเกมมาได้ดีครับผม เราได้มาสอง kill เลยนะ Lorion เนี่ยเป็นตัวที่เก่งตั้งแต่ต้นเกมถึง late game เลยนะครับผม อ่าเก่งตั้งแต่ต้นเกมถึง late game นะก็ดูอย่างเมื่อกี้ได้นะครับผม เนี่ยแล้วก็เป็นตัวที่ damage แบบมันแรงมากนะนี่ขนาดคือ ตัวมันก็โดน nerf มาหลายหลายรอบอยู่นะครับผมอาจจะสองสามรอบแหละแต่แบบตัวมันก็คือยังเก่งอยู่อะ อันนี้ผมจริงๆผมควรจะขึ้นไปช่วยข้างบนนะแต่แบบแหม ผมลืมดูว่า อ่ามังกรอยู่ข้างบนนะครับผมลงมาช่วยข้างล่างเฉยเลย เนี่ย ผม <laughs> ผมลืมไปว่ามังกรอยู่ข้างบนนะจริงๆต้องขึ้นไปช่วยบนนะครับผมแต่ก็ อ่าไม่เป็นไรนะครับถือว่าพลาดนิดนึงนะครับผมยัง ไม่ได้เสียหายเยอะนะครับโอ้จังหวะนี้โดนดักนะ โอ้โอเคไม่เป็นไรนะครับผม ก็เนี่ยเสียแน่นอนเสียก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวอันนี้ เนี่ยอันนี้ผมให้ไปตีอ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยไปรอซ้อนนะครับโอ้แต่จังหวะนี้เพื่อนโดนนะ เดี๋ยวรอยกตรงนี้ดีกว่านะครับผม เนี่ยรอดักตรงนี้นะ โอ้แต่เหมือนเขาจะไม่มาเราต้องเข้าแล้วครับผมเนี่ยเราตีไปเลยยกปุ๊บตายครับ เนี่ยแรงนะอันนี้ต้องฟิกออกนะครับผม เพราะว่าเสี่ยงเกินไปนะที่เราจะตายได้นะครับผม ก็ถือว่ายังไม่ได้คุ้มมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่ได้ Objective เลยนะผม แต่ก็ได้มาสอง kill ก็ถือว่าก็ยังทดแทนกันได้ครับผม อ่าเนี่ยแล้วก็เวลาเนี่ยครับผม เวลา creep เข้าเนี่ยเราจะสามารถตอดอีกทีมได้แบบเมื่อกี้แล้วผมก็คือ skill สองใส่ creep แล้วก็วาง skill หนึ่งไกลๆครับผมให้มันโดนนะ โอ้จังหวะนี้ลิกเตอร์แหม ลิกเตอร์คิดอะไรงัดใส่เราเฉยเลยนะผมเหมือนตัวเองมี damage เยอะนะครับอุ้ยจังหวะนี้กด <laughs> เขากด skill สองกันทันพอดีนะ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวอ่าน่าจะได้นะ เพราะว่าเขาใช้ skill ไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราใส่เลย แล้วก็ skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันแรงนะครับผม นี่ขนาดแค่ต้นเกมนะ ก็คือแบบมันยังแรงขนาดนี้เลย ตัวมันเลยค่อนข้างเก่งมากเลยนะสำหรับ Lorion นะครับผม โอ้จังหวะนี้ผมพลาดเองนะ นี่ผมแหลมเองนะครับผม ก็จริงถ้าเกิดเมื่อกี้ถอยได้ก็ควรถอยนะ แต่แหมผมแหลมไปนะ แล้วก็ไม่มี flicker ด้วยนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็ดู minimap ไปพลางๆนะ โอเคจังหวะนี้โอเคยังดีที่แหมเพื่อนเราไม่ได้เอา creep หมดโอเคแล้วก็เราได้ชิ้นแรกแล้วก็คืออาโกนี่นะครับผม ถึงแม้ว่าจะมีตัวบางเยอะแค่ไหน หรือไม่แทบไม่มีแท้งเลยอาโกนี่ก็คือควรออกนะสำหรับ Lorion นะครับผมมัน combo กับเนี่ยสายฟ้าเนี่ยเห็นไหมที่รอบๆเนี่ยมัน combo กันนะครับผม ฉะนั้นก็ควรออกนะครับผมควรออกชิ้นนี้แบบสำคัญเลยนะ โอเคเราเพื่อนเราได้ objective มาแล้วแต่น่าจะรอดไหมเอ่ยอู้ยังน่าจะรอดนะโอ้แต่อย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วนะครับโอเคก็ไม่เป็นไรโอ้โอเคถือว่า trade ได้สวยครับผมทีมเราทีมนี้ fight กันค่อนข้างมันอยู่นะอันนี้มีลิกเตอร์ตรงพุ่มนั้นนะเนี่ยคือเหมือนเขาไม่ได้ดู minimap นะครับผมแต่ผมเห็นนะแต่ด้วยความที่ผมกดอย่างเงี้ยกดโซโล่อะมันมันบอกก็ไม่ได้อะครับผมไม่ได้เปิดไมค์พูดนะก็คือผมเห็นตั้งแต่ก่อนจะเดินไปทางซ้ายละเห็นลิกเตอร์เข้าพุ่มซ้ายนะครับก็ไม่เชื่อก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่า minimap สำคัญนะครับผมไม่งั้นก็จะเป็นแบบคาเฟนี่แบบเมื่อกี้นะแต่ด้วยความที่ผมบอกอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยก็ยืนรอดูเลยนะผมเพราะว่าถ้าเกิดเดินเข้าไปใกล้ๆด้วยกันเมื่อกี้โดนสองเนี่ยอาจจะไม่คุ้มนะครับโอเคก็อันนี้เดี๋ยวดักนะโอเคเราเห็นด้วงนะโอเคเราเราขึ้นไปเช็คพุ่มหน้าต่อครับผมรอดูนะอันนี้ผมไม่ได้กะจะ contest นะเพราะว่าตัวเขา burst อ่า damage ไวอยู่แล้วในการเก็บ objective นะครับเอ้เก็บ creep นะฉะนั้นก็ยืนดูก็พอนะผมโอเคเดี๋ยวนี้เนี่ยเรา skill สองเนี่ย skill สองปุ๊บตอดเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยแค่เนี้ยก็คือแบบเห็นไหมนี่คือดูเห็นไหมครับเห็นไฮยาเตะไหมเมื่อกี้เลือดลดไปเกือบครึ่งหลอดนะนี่แค่สอง skill นะครับผมโอ้จังหวะนี้เข้ามาลึกนะ skill สองโอ้เขา flicker นะครับผมแต่ก็น่าจะรอดยากกว่านะโอเคตายอยู่นะครับผมอ่าเราได้ assist ก็ยังดีครับผมอ่าเราเห็นนะเห็นเห็นพุ่มบนไหมเมื่อกี้แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิกหนักหรือเปล่านะครับ อ่า คิกแน็กอยู่นี่เห็นไหม
อันนี้ฟาร์มไปก่อนเลยรวยๆนะเว้ย
ฉะนั้น พยายามเล่นก็พยายามตาไวนิดนึงนะ อ่า โอเค นี่ก็ช่วยเพื่อนนะ เดี๋ยวต้องออกมา แล้วก็เดี๋ยวมากันกลางต่อนะครับผม
เดี๋ยวเล่นดี
ฉะนั้นเล่นนะครับผม ไม่จำเป็นต้องเล่น mage นะ เล่นทุกตัวผมควรจะ หนึ่งเลยคือดู minimap บ่อยๆ สองเลยคือดู map เนี่ย ไอ้หน้าจอเราเนี่ยให้ดีๆนะผม เผื่อแบบ อ่า บางทีแบบอย่างเมื่อกี้ คิกแน็กเขาโผล่อย่างเงี้ยเห็นไหม ก็จะทำให้เราแบบเห็นก่อนใช่ไหมครับ บางทีแบบโอ้ยมัวแต่ดู minimap เงี้ย เออ เราเดินเพลินๆอย่างเงี้ย นี่ดูเห็น damage ไหมครับ เมื่อกี้คือ skill สองกับ skill หนึ่งนะ เกือบตายนะครับผม เนี่ย อันจริงเมื่อกี้ผม flick ก็ได้นะ แต่ไม่เอานะ ผมเสี่ยงไป โอ้จังหวะนี้เวเลสรับสวยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ผม flick ไปเขาก็น่าจะตายนะ แต่เหมือนเขาจะเสีย flick ด้วยเหมือนกันนะผมก็ไม่เป็นไร เห็นไหมครับว่าตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับ เก่งมากเลยทีเดียว นี่ผมเสียดายนะผมยกไม่โดนนะผม ถ้าผมยกโดนนี่แหม น่าจะสวยเลยนะ น่าจะได้คิกแน็กเลยนะครับผม โอเคจังหวะนี้เขามาตีกับผมนะ นี่ผมมั่นใจว่าผมไม่ตายครับผม ผมก็เลยไม่ได้ใช้ flicker ไม่ใช้แข็งเลยนะ เห็นไหม เนี่ยผมเดินธรรมดาเลย เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่า damage เขาไม่ถึงนะ ด้วยความที่เขาเป็น อ่า ลิกเตอร์ damage ก็จริงครับผม แต่แหม ผมก็ของค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ก็คำนวณ damage ดีๆนะ เดี๋ยวบางทีแบบ เราคำนวณไม่ดีอย่างเงี้ย เราอาจจะตายได้ช็อตเมื่อกี้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ถ้าจ่าย flicker ได้จ่ายนะ แนะนำให้จ่าย flicker ดีกว่าแข็งนะครับผม แข็งเอาไว้เล่นใน teamfight นะ เพราะมันสามารถยื้อ fight ได้วิสองวิก็ถือว่ามีผลนะครับ เพราะว่าแข็งเราใช้แล้วใช้เลยไง แต่ถ้า flicker เนี่ยมันก็สามารถรีมาได้อีกในอีกสองนาทีนะครับ ก็เลยแบบถ้าใช้จริงๆก็ใช้ flicker ดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดจะเอาชัวร์ก็ใช้แข็งเลยก็ได้ผม อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ไม่ได้ผิดอะไรนั่นแหละนะ เนี่ยเราก็เข้าไปต่อไปเนี่ย เกินครึ่งหลอดนะครับ mage เนี่ยโห นี่คือโดนไม่เต็มนะ เนี่ย skill ไป อันนี้ก็ตอบไม่ถึงนะก็ไม่เป็นไร นี่ก็มาดัก อันนี้ก็อาจจะมาดักนะ แต่แหมคลิกแน่เห็นนะครับ โอ้ เพื่อนเราทำสวยนะ โอ้ ลิกเตอร์มาอย่างนี้น่าจะรอดยากนะ โอ้ แต่มี flick อยู่ครับผม ก็ถือว่ายังรอดได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์กลางครับผม เคลียร์กลางเสร็จอ่ะ เดี๋ยวบนเหมือนจะมี fight นะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปช่วยนะครับผม เนี่ยเกมนี้ fight ค่อนข้างเยอะนะครับผม พอสมควรนะ อ่า ลิกเตอร์เหมือนอยากจะช่วยเพื่อนนะครับผม เอาจริงถ้าเกิดลิกเตอร์ถอยก็รอดแล้วนะ แต่เหมือนเขาอยากจะช่วยเพื่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไร อ่ะ แล้วก็ตัวเราเนี่ยเป็นตัวโซนที่ดีด้วยตัวหนึ่งนะครับผม ด้วยความที่มันมี ulti นะ ที่แบบเป็น ซี ซี ใหญ่ หรือแม้แต่ skill สอง skill หนึ่งเนี่ย ตัวมันเป็น mage ที่เล่นได้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับผม ตัวมันเลยเก่งมากนะ อันนี้ผมก็จะลองเล่นท่ายากเลยนะ แต่แหม ใครจะเตะเขาน่าจะรู้นะครับผม ก็เลยไม่ได้เล่นนะ อันนี้ผมติ๊กให้เพื่อนมารวมนะ แล้วที่ควรจะมาดักตรงนี้ดีกว่านะ โอเค ไม่เป็นไรเขาเดินมาแล้ว เดี๋ยวเรา skill มาเลย นี่คือการเดานะว่าเขาน่าจะเดินตรงต่อนะครับ อ่ะก็เลยแบบวางดักได้เลยนะครับ แล้วก็มีเวเลสมา <laughs> last shot ไปก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีบเคลียร์กลางครับผม เคลียร์เคลียร์กลางเสร็จอ่าแล้วก็พยายามดู skill สองดีๆด้วยนะ ว่าแบบเออ stack มันถึงไหนและอะไรยังไงนะผมอย่าเพิ่งใช้มั่วซั่วอะไรแบบนั้นนะครับผม เดี๋ยวแบบพอถึงเวลาจริงเนี่ยเราจะไม่มี skill ออกนะ ที่เป็นแบบ skill สองเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสีย flicker นะครับผม เพราะ skill สองกับ flicker แน่นอนว่า skill สองมันไวกว่าอยู่แล้ว อันนี้เพื่อนน่าจะให้เรานะเนี่ยแต่ไม่ให้ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าเขาอาจจะ blue buff ใกล้หมดมั้งอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โดน mage เช็ค map ไปนะครับผม เนี่ยตอดไปเนี่ย ดูเห็นไหมโอ้โห อุ้ยจังหวะนี้เขาเข้ามานะผมอันนี้เราไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ flick นะครับผม เนี่ยโอ้โหนี่ดูอ่าจังหวะนี้ผมคิดว่าเขาจะเข้ามานะก็เลยแบบ flick ออกก่อนนะครับผม หรือว่าให้จะเตะเขาแหลมด้วยโอ้แต่เพื่อนเราจะรอดไหม น่าจะรอดอยู่นะโอเครอดนะผมเพราะว่าเพื่อนเรามารับแล้ว โอ้แล้วก็อืมเหมือนลิกเตอร์จะรอดด้วยนะอันนี้ต้องรีบถอยแล้วนะครับ เอาจริงจังหวะนี้ผมควรจะกลับก็ได้นะครับผม เนี่ยแต่ผมดันไปเล่นต่อนะเนี่ย แล้วเขาก็ flick flick งัดเลยนะโหแต่ยังดีที่เพื่อนเราก็ยังเก็บได้อยู่ครับผม ถามว่าช็อตเมื่อกี้คุ้มไหมไม่ค่อยคุ้มนะ เราเหมือนไปตายฟรีนะครับผม เคนี้ก็ดู minimap ไปพลางๆนะเดี๋ยวอันนี้ผมต้องขึ้นไปเคลียร์ wave บนนะครับผม เอาจริงคือผมควรจะไปช่วยกลางดีกว่านะ แต่แบบ เพื่อนเราดัน creep ไว้ลึกอะเห็นไหมครับ ก็เลยโอเคเดี๋ยวมารับบนก่อนดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเคลียร์ wave นี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราต้องรีบไปกลางนะครับผม ว่าเผื่อเขาดันกลางมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปรับไม่ทันนะครับ โอเคเดี๋ยวเนี่ยเราลงไปกลางเลยอันนี้เดินอ้อมนิดนึงนะครับผมเผื่อบางทีเขา ดัก L ซ้ายนะ โอเคแต่ผมดูทรงแล้วเขาไม่น่าจะดักนะครับผม เพราะว่าเราลงมาจากข้างบนไง
ได้
โอเคแล้วก็เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราไม่รีบลงมาเนี่ยเรา โดนอ่าป้อมเราเนี่ยโดนตีไปเยอะแน่นอนนะผม ก็เหลือเลือดเต็ดเยอะไว้ก็ดีนะครับผมถึงแม้ว่าป้อมจะไม่แตกแต่ แต่แบบเหลือเลือดเยอะๆไว้ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม จังหวะนี้ก็คือ L ซ้ายน่ากลัวนะโอ้แต่จังหวะนี้เพื่อนเราเข้านะโอ้แต่ด้วยความเป็นลิกเตอร์ครับผม อู้โดนไปเยอะอยู่นะแต่แบบ น่าจะ รอดไหมโอเคไม่รอดครับผมแต่เพื่อนเราก็ ไม่รอดเหมือนกันโอ้อันนี้ก็ถือว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะ เป็น support แลก jungle นะอันนี้ผมกะจะ ulti เข้าไปนะแต่แหม ผม reflex ช้าไปนิดนึง ก็คือแบบ ulti ตอนที่เขาเดินเข้าพุ่มมาเมื่อกี้ แต่ผมช้ากว่าจะแบบ ตัดสินใจได้เขาก็เดินออกไปแล้วก็ยังดีครับผมเพราะไม่งั้นเราอาจจะเสีย ulti ฟรีนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้น่าจะได้เล่นอยู่นะได้เล่นไหมเอ่ย โอเคเนี่ยเราก็เนี่ยใช้ skill สองก็พอตอดเนี่ยแค่นี้ เราก็ตอดได้เยอะละยกเว้นถ้าเกิดว่าเราจะได้ป้อมหรือว่าแบบ call กับเพื่อนแล้วว่าต้องขึ้นป้อมแล้วนะ อะไรแบบนี้เราค่อย ulti นะครับผม แต่ด้วยความที่เรากดโซโล่นะครับ solo rank นะ ก็พยายามตัดสินใจดีๆนะผมว่าเพื่อนเราจะได้ป้อมไหมนะ ก็พยายามดูเพื่อนเป็นหลักนะ อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเดินขึ้นบนนะ แหมผมแบบอ่านเกมไกลไปนิดนึงนะครับผม เดินขึ้นทางตรงนั้นน่ะเห็นไหมเมื่อกี้นะครับผม ผมก็เลยแบบ ulti รอเลย แต่แหมเขาไม่ได้ขึ้นมา จังหวะนี้ต้องรีบกดแข่งนะ ดูทรงแล้ว flicker น่าจะไม่รอดนะครับ
เตะเฮเตะ
โอเคได้อยู่นะ ได้ลิกเตอร์ครับผม โอเคเนี่ยจังหวะนี้รอจังหวะดีๆครับผม เรายังไม่มี ulti นะ โอเคสองวิเนี่ยเดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ulti แล้วผม เดี๋ยว ulti ยัดเลยนะ
เหี้ยแม่งกระตุก
เนี่ยอันนี้ flick เข้าไปใส่เลย อันนี้แหมแต่ผมไม่ได้เผื่อว่าเขา flicker ด้วยนะครับ อันนี้ผม <laughs> ที่ผมพลาดเองนะแหมไปกด skill สองใส่เขาใส่เขาเฉยเลย ก็ตายฟรีเลยนะผม แต่ไม่เป็นไรไม่ได้ฟรีขนาดนั้นนะ เราได้ป้อมกลางอยู่นะผม โอ้จังหวะนี้เพื่อนเราทำได้ดีครับผม หมายถึงว่าเพื่อนเราก็เล่นเป็นงานอยู่นะ เกมนี้บวกกันค่อนข้างมันนะครับ โอเคจังหวะนี้ผมมานะ แต่แหมโดนไอ้นี่ดักนะผมโดน อ่ายีน่าดักนะ แต่ไม่เป็นไรโอเคเรามาดูต่อดีกว่าโอ้เพื่อนเราก็ถือว่าได้ดีอยู่นะ เพราะเมื่อกี้เหมือนผมรับไว้สองไง ก็คือรับ mage กับ กับอ่ายีน่าไว้นะครับ โอเคก็ตายหมดนะครับ โอเคก็น่าจะจบได้นะ เพราะว่าโอเค creep ขวาไวสุดนะครับผม แล้วก็เป็นนาคอสกับคาเฟนี่ก็ตีป้อมไวอยู่แล้ว
จีจีเว้ย
ยังไงก็จบได้แน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดเพื่อนเราไม่ติดเล่นนะครับผม โอเคก็เคลียร์ creep ไปให้ creep มันถึงไวๆนะครับ โอเคก็ถึงป้อมแล้วก็ตีป้อมเลยนะ อาจจะเอาคนอาจจะ carry เราทำดีครับผม โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะสำหรับ Lorion นะผมเป็น mage ที่เก่งมากตัวหนึ่งเลยนะครับผม
ไปเลี้ยงอ่ะ
แล้วก็เล่นไม่ค่อยยากด้วยนะ ก็ถือว่าเป็น mage ที่แบบติด meta มานานนะผมก็ควรเล่นนะ ควรจะมีไว้นะครับผม แล้วเพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ